ตามรอยพระเทพวิทยาคม หลวงพ่อแช่มกิตติสาโร ทายาทศิษย์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญเจริญพรล่าง ในวันที่ 14 สิงหาคม 2559 ณ วัดสำนักตะเคราะห์อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา เวลา 9 นาฬิกา บวงสรวงปวงเทพเทวา ครูบาอาจารย์ เวลา 12 นาฬิกา 45 นาที ประกอบพิธีพุทธาภิเษกสุดเข้มขลัง โดยพระเกจิดัง นั่งปรกอธิษฐานจิต หลวงพ่อแช่มวัดสำนักตะเคราะห์ทายาทศิษย์เอกหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หลวงพ่อจักรวัดซุ้ง หลวงพ่ออุ่นใจวัดถนนโค้ง หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญ หลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์หลวงพ่อสมัยวัดเกาะแหลมศิษย์เอกหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อจอยวัดโนนไทย และหลวงพ่อสนวัดทุ่งพระศิษย์เอกหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา 14 สิงหาคม 2559 เวลา 12 นาฬิกา 45 นาที ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญเจริญพรล่าง ณ วัดสำนักตะเคราะห์อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา
นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา